สวัสดีค่ะ ดิฉันนาง Rasikkan SUKSAPSANG ครูวิทยาฐานะชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศที่ 2 สอนในรายวิชาภาษาฝรั่งเศส โรงเรียนอำมาตย์พานิชนุกูล จังหวัดกระบี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ตรังกระบี่ค่ะ วันนี้ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะนำเสนอผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศหรือ Best Practice เรื่องรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน ด้วยการสอนเขียนแบบเน้นกระบวนการและห้องเรียนกลับด้าน เพื่อพัฒนาทักษะการเขียนภาษาฝรั่งเศสสำหรับนักเรียนระดับ A2 ค่ะ เริ่มต้นขอกล่าวถึงความสำคัญและที่มาของปัญหา ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาสากลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในปัจจุบัน เป็นเครื่องมือสำคัญในการติดต่อสื่อสาร การศึกษา และการประกอบอาชีพ แต่จากประสบการณ์สอนที่ผ่านมาดิฉันพบว่าทักษะการเขียนเป็นทักษะที่ยากที่สุดสำหรับนักเรียน เนื่องจากการเขียนต้องใช้ความรู้หลายด้านพร้อมกันทั้งคำศัพท์ไวยากรณ์และการเรียบเรียงความคิด นอกจากนี้การเขียนยังเป็นระบบสัญลักษณ์ที่มีความซับซ้อน ต้องใช้การคิดวิเคราะห์และเรียบเรียงให้ถูกต้อง ประกอบกับเวลาในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนที่มีจำกัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการพัฒนาทักษะการเขียน ซึ่งต้องใช้เวลาในการฝึกฝน จึงทำให้นักเรียนประสบความสำเร็จน้อยค่ะ จากปัญหาดังกล่าว ดิฉันจึงศึกษาค้นคว้าแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง พบว่าการสอนเขียนแบบเน้นกระบวนการ เป็นวิธีการที่มีขั้นตอนชัดเจน ตั้งแต่การวางแผน การเขียน การทบทวน การแก้ไข และการนำเสนอผลงาน สามารถช่วยให้นักเรียนเรียนรู้การเขียนอย่างเป็นระบบขั้นตอน แต่ในขณะเดียวกันการฝึกตามกระบวนการนี้ต้องใช้เวลา ดิฉันจึงนำแนวคิดการเรียนรู้แบบผสมผสาน และการจัดการเรียนรู้แบบห้องเรียนกลับด้าน เข้ามาผสานร่วมกัน เพื่อเพิ่มเวลาการเรียนรู้ให้กับนักเรียน กล่าวคือนักเรียนศึกษาเนื้อหาพื้นฐานด้วยตนเองก่อนเข้าชั้นเรียน ทำให้เวลาในชั้นเรียนถูกใช้ไปกับการฝึกปฏิบัติจริง ผสมผสานการเรียนแบบออนไลน์และออฟไลน์เข้าด้วยกัน เพื่อให้นักเรียนมีโอกาสฝึกฝนได้อย่างยืดหยุ่นและต่อเนื่องค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์และเป้าหมายของวิจัยในครั้งนี้ ดิฉันมีวัตถุประสงค์สำคัญคือ เพื่อสร้างและพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่มีฐานทางวิชาการชัดเจน เพื่อหาประสิทธิภาพของรูปแบบตามเกณฑ์ 80 ต่อ 80 และเพื่อศึกษาผลการพัฒนาทักษะการเขียนภาษาฝรั่งเศสของนักเรียนระดับ A2 โดยมุ่งหวังให้นักเรียนมีความสามารถในการเขียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างชัดเจน โดยกลุ่มเป้าหมายในการทำวิจัยครั้งนี้คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 แผนการเรียนภาษาฝรั่งเศส โรงเรียนอำมาตย์พานิชนุกูล จำนวน 17 คนค่ะ กระบวนการดำเนินงาน ดิฉันใช้วงจร PDCA ในการพัฒนา ซึ่งประกอบด้วย 4 ขั้นตอนหลัก ขั้นตอนแรกคือขั้น plan หรือขั้นวางแผน ดิฉันเริ่มจากการศึกษาทฤษฎี และงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งศึกษากรอบมาตรฐาน CECRL สำหรับการสอนภาษาฝรั่งเศสระดับ A2 ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 คือขั้นดูหรือการปฏิบัติ รูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ดิฉันได้พัฒนาขึ้นประกอบด้วย 6 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือ Prepare by Flip นักเรียนศึกษาบทเรียนล่วงหน้าผ่าน Google Classroom ที่ดิฉันได้เตรียมไว้ โดยดูวิดีโอบทเรียนและจดบันทึกเนื้อหาสำคัญ ขั้นที่ 2 Pre-write and write in class นักเรียนมาแลกเปลี่ยนความรู้ที่ได้ศึกษามา จากนั้นทำงานเป็นกลุ่มระดมสมองสร้างผังความคิดและเขียนร่างงาน ร่วมกัน ขั้นที่ 3 คือ Revise by Flip นักเรียนกลับไปทบทวนและศึกษาข้อผิดพลาดจากงานเขียนของกลุ่มตนเองและเพื่อนที่ดิฉันได้โพสต์ไว้ใน Google Classroom ขั้นที่ 4 คือ Revise again and edit in class นักเรียนแลกเปลี่ยนข้อมูล ปรับปรุงงานเขียน จากนั้นทำการแก้ไขข้อมูลให้สมบูรณ์ในชั้นเรียน ขั้นที่ 5 Pre-public by Flip นักเรียนศึกษาวิธีการนำเสนอที่ทันสมัยและน่าสนใจ เช่น อินโฟกราฟิก หรือโปสเตอร์ และขั้นสุดท้ายคือ Publish in Class นักเรียนนำเสนอผลงานของตนเอง และติดแสดงบนป้ายนิเทศค่ะ การดำเนินงานขั้นตอนที่ 3 ขั้นเช็คหรือการตรวจสอบ ดิฉันได้ทดลองใช้รูปแบบการสอนนี้กับนักเรียนกลุ่มทดลองจำนวน 14 คน เพื่อหาประสิทธิภาพและปรับปรุงก่อนนำไปใช้จริง นอกจากนี้ยังได้ให้ผู้เชี่ยวชาญ 3 ท่านตรวจสอบคุณภาพของแผนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งผลการประเมินได้คะแนนเฉลี่ย 4.84 จาก 5 คะแนน อยู่ในระดับมากที่สุด แสดงให้เห็นว่ารูปแบบการสอนมีความเหมาะสม และสามารถนำไปใช้ได้จริง และขั้นตอนสุดท้ายคือขั้น Act หรือการปรับปรุง ดิฉันนำรูปแบบการสอนที่ปรับปรุงแล้วไปใช้กับนักเรียนกลุ่มเป้าหมายจำนวน 17 คน และวัดผลด้วยแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนค่ะ ผลการดำเนินงาน ผลลัพธ์ที่ได้นั้นเกินกว่าเป้าหมายที่วางไว้ ในด้านประสิทธิภาพของรูปแบบการสอน พบว่าได้ค่าประสิทธิภาพเท่ากับ 85.30 ต่อ 82.90 ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ 80 ต่อ 80 ที่กำหนดไว้ และค่าดัชนีประสิทธิผลมีค่าเท่ากับ 0.5313 หรือคิดเป็นร้อยละ 53.13 ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ แสดงให้เห็นว่านักเรียนมีความสามารถในการเขียนเพิ่มขึ้นค่ะ สำหรับทักษะการเขียนของนักเรียนเมื่อพิจารณาอย่างละเอียด พบว่าก่อนเรียนนักเรียนมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 41.20 อยู่ในระดับพอใช้ แต่หลังจากที่ได้ใช้รูปแบบการสอนนี้แล้ว นักเรียนมีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 80.80 อยู่ในระดับดีมาก ซึ่งแสดงให้เห็นว่านักเรียนทุกคนมีพัฒนาที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ เมื่อวิเคราะห์ผลการพัฒนาในแต่ละด้าน พบว่านักเรียนพัฒนามากที่สุดในด้านการให้ข้อมูลและการเขียนบรรยาย โดยคะแนนเพิ่มขึ้นร้อยละ 50 รองลงมาคือด้านการเชื่อมโยงและความสัมพันธ์ของเนื้อหาเพิ่มขึ้นร้อยละ 41 ส่วนด้านการปฏิบัติตามคำสั่งนั้น นักเรียนสามารถทำได้ดีมากจนได้คะแนนเต็ม 100% หลังเรียนอย่างไรก็ตาม ด้านที่นักเรียนยังต้องพัฒนาต่อคือด้านการใช้ไวยากรณ์และการใช้ภาษาซึ่งมีคะแนนเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.25 แม้จะมีพัฒนาการแต่ยังต่ำกว่าด้านอื่น เนื่องจากภาษาและไวยากรณ์เป็นทักษะที่ต้องใช้ เวลาในการฝึกฝนมากค่ะ ปัจจัยแห่งความสำเร็จที่ทำให้ผลงานนี้ประสบความสำเร็จ ปัจจัยแรกคือ ด้านรูปแบบการจัดการเรียนรู้ การผสมผสานระหว่างการเรียนออนไลน์และออฟไลน์ ช่วยให้นักเรียนมีเวลาฝึกฝนเพิ่มมากขึ้น การสอนเขียนแบบเน้นกระบวนการ 6 ขั้นตอนทำให้นักเรียนเรียนรู้การเขียนอย่างเป็นระบบ และห้องเรียนกลับด้านช่วยเพิ่มเวลาปฏิบัติจริงในชั้นเรียน ปัจจัยที่ 2 คือด้านการสนับสนุน ดิฉันได้รับการสนับสนุนจากนายวิโรจน์วุ่นแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนอำมาตย์พาณิชนุกูลเป็นอย่างดี รวมทั้งความร่วมมือของนักเรียน และการให้ข้อเสนอแนะอย่างต่อเนื่องจากผู้บริหารและเพื่อนครู ปัจจัยที่ 3 คือด้านการประเมินและปรับปรุง การมีการทดสอบประสิทธิภาพกับกลุ่มทดลองก่อนนำไปใช้จริง การตรวจสอบคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญ และการใช้วงจร PDCA ในการพัฒนาอย่างเป็นระบบ ล้วนช่วยให้รูปแบบการสอนมีคุณภาพ และปัจจัยสุดท้ายคือด้านเทคโนโลยีการใช้สื่อที่เข้าถึงง่าย เช่น Google Classroom และวิดีโอบทเรียนจาก YouTube ทำให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ตามอัตราของตนเอง จากการดำเนินงานครั้งนี้ดิฉันได้บทเรียนหลายประการ บทเรียนแรกคือ ขั้นตอนในการสอนต้องคำนึงถึงความสมดุลระหว่างกิจกรรมออนไลน์และออฟไลน์เพื่อให้นักเรียนไม่เกิดภาระมากเกินไป บทเรียนที่ 2 คือการทดลองใช้กับกลุ่มย่อยก่อน ช่วยให้สามารถระบุปัญหาและปรับปรุงได้ทันเวลา บทเรียนที่ 3 คือนักเรียนพัฒนามากที่สุดในด้านการให้ข้อมูลและการเขียนบรรยาย แต่พัฒนาน้อยที่สุดในด้านการใช้ภาษาและไวยากรณ์ ซึ่งชี้ให้เห็นว่าไวยากรณ์ยังต้องใช้เวลาฝึกฝนมากกว่า และบทเรียนสุดท้ายคือรูปแบบนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับทักษะอื่น เช่นการพูด การอ่าน และสามารถปรับใช้กับภาษาต่างประเทศอื่น ๆ ได้เช่นกันค่ะ ในด้านการเผยแพร่และการยอมรับ ผลงานนี้ได้รับการยอมรับในระดับชาติ โดยดิฉันได้นำเสนอบทความในการประชุมหาดใหญ่วิชาการระดับชาติและนานาชาติครั้งที่ 16 เมื่อวันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 และได้รับเกียรติบัตรพร้อมทั้งมีการตีพิมพ์บทความ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผลงานนี้มีคุณภาพและเป็นที่ยอมรับในวงวิชาการค่ะ กล่าวโดยสรุป รูปแบบการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสานด้วยการสอนเขียนแบบเน้นกระบวนการและห้องเรียนกลับด้าน สามารถพัฒนาทักษะการเขียนภาษาฝรั่งเศสของนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดเพื่อยกระดับคุณภาพการเรียนการสอนต่อไปได้ค่ะ สุดท้ายแล้วสำหรับดิฉัน วันนี้วันที่นักเรียนเขียนประโยคภาษาฝรั่งเศสได้อย่างมั่นใจ วันที่นักเรียนสามารถกล้าสื่อสารด้วยภาษาฝรั่งเศส แม้ยังไม่สมบูรณ์ วันที่นักเรียนภูมิใจในผลงานที่ตนเองสร้างสรรค์ คือวันที่ดิฉันรู้ว่าความพยายามของดิฉันมีความหมาย กลายเป็นการเป็นครูไม่ได้หมายถึงเพียงการถ่ายทอดความรู้ แต่เป็นการจุดประกายให้ศิษย์กล้าที่จะลองผิดลองถูกกล้าที่จะเติบโต ดิฉันจะยังคงเป็นแสงเล็กๆ ที่อบอุ่นและส่งพลังให้ศิษย์ของดิฉันได้เดินไปบนเส้นทางแห่งการเรียนรู้อย่างมั่นใจเสมอ ขอบคุณค่ะ